สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆชาวสับปะรดสวนโมทุกท่านนะคะ วันนี้มาอีกแล้ว โมจะพามาดูวิธีการปลูกนะคะ ปลูกสับปะรด อันนี้เป็นพันธุ์มะม่วงเนาะเดี๋ยวโมจะให้ดูก็ปลูกลักษณะคล้ายๆกันกับพันธุ์ยักษ์นะคะ ระยะห่างระยะต้นระยะร่องเนาะก็ประมาณเดียวกันค่ะ เดี๋ยวโมจะให้ดูระยะห่างระหว่างต้นอยู่ ระหว่างต้นประมาณเท่าไหร่คะ
40 เซนครับ
ประมาณ40 เซนนะสำหรับสวนโมนะระยะห่างแล้วร่องล่ะคะปลูกห่างกันประมาณเท่าไหร่
ครับผม ร่องห่างจากร่องประมาณ50 เซนครับกลางร่อง
กลางร่องนะคะห่างจากกลางร่องประมาณ50 เซนนะ แล้วก็วิธีการปลูกนี่คือเราก็จะเอาจอบขุดเข้าไปอย่างนี้นะคะขุดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เสียบตัวหน่อเนี่ยลงไปนะคะฝังลงไปในดิน ฝังลึกไหมคะประมาณเท่าไหร่ไหนขอดู
ประมาณ15 เซนครับ
ประมาณ15 เซนนะคะ ก็
แค่นี้อย่างนี้
แบบนี้นะคะก็โอเค
โอเคแล้วครับ เหยียบให้แน่น
เหยียบให้แน่น <laughs> เหยียบให้มิดนะ
เหยียบให้มันแน่นๆมันจะได้ไม่ล้ม
นี่ค่ะ ไม่ให้ต้นเพื่อป้องกันต้น
เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน
ป้องกันต้นล้มนั่นเองนะคะ หน้าฝนด้วย
ถ้าหน้าแล้งไม่ว่ากันหน้าฝนนี่ต้อง
ต้องปลูกลึกๆหน่อยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่
เผื่อต้นจะล้มเผื่อโดนลมพายุมรสุมอะไรเนาะ
ครับผม
แล้วร่องนี้อะค่ะร่องเนี้ยเนี่ยร่องเดียวเนี่ยปลูกได้กี่ต้นนะคะประมาณ
นี่ก็ประมาณ
สมมุติว่าลูกค้าสั่งไป100 หน่อนะสมมุตินะ100 หน่อเนี่ยของโมคือ1,500ส่งฟรี ไอ้100 หน่อเนี่ย
ประมาณ34 ต้นครับร่องนี้
ถ้า100 หน่อเนี่ยลูกค้าจะได้ประมาณกี่ร่อง ประมาณกี่ร่องเอ่ย
34 ประมาณ3 ร่อง
3 ถึง 4 เนี่ยลูกค้าคือร่องคือปลูกอ่ะมันจะปลูกถี่อย่างนี้ใช่ปะปลูกประมาณห่างประมาณ40 เซนเองในระหว่างต้นนะคะ แล้วร่องนึงเล็กๆของโมอันเนี้ยโมก็จะได้ประมาณ 30-40 ต้นเลยนะเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าสั่งไป100ใช่ไหม100 หน่อ100 หน่อก็จะได้แค่นี้เอง1 2 3เนี่ย 100 หน่อ3ได้3ร่อง
นี่แหละครับ100 หน่อ 3ร่องครับ
เพราะฉะนั้น สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยกังวลว่าจะปลูกไม่ได้หรือยังไงเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ คือสับปะรดอ่ะเวลาเขาปลูกเขาก็ปลูกถี่ๆอย่างนี้แหละแล้วเวลาเขาจะมีระยะเพื่อออกลูกเผื่ออะไรของเขาด้วยอะเนาะอันนี้คือเป็นวิดีโอสาธิตการปลูกนะคะสำหรับใครมีคำถามเพิ่มเติมอะเนาะก็เหมือนเดิม พิมพ์มาใต้คลิปนี้นะคะเดี๋ยวโมจะไล่ตอบทีละคอมเมนต์เนาะ นี่คือเรากำลังปลูกอยู่แล้วปลูกกลางสายฝนด้วยนะคะเนี่ย <laughs> โอเคขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชมนะคะ